สวัสดีครับ <coughs> นี่ผมจะมา เล่น Minecraft พี อี นะครับ เวลาดูอย่าลืมล็อกหน้าจอนะครับ เตือนอีกทีอย่าลืมล็อกหน้าจอ ไม่ได้จะไม่เล่นหรอก จะให้มาดูเมืองของผมนะครับ ตั้งชื่อเมืองใหญ่อะ ไม่ใช่เมืองหรอกผมตั้งรูปปั้นอะเออ
ความที่ไม่ได้เสริมอะไรเลย เดินเข้ามาปั๊บมีแค่แว่นตาวางอยู่หัวเตียงใช่ไหมฮะลักษณะของต่างๆ
นี่ครับอันแรก นี่ครับต่างๆนานา
คือมันไม่มีอะไรเสริมในเรื่องความสมดุลเลย
ห้ามดูนะครับเด็กดี
ถูกต้องดังนั้นความความที่เขาจะเจ็บปวดหรือความที่เขาจะผิดพลาดกันทะเลาะเบาะแว้งมีได้สูง
นี่ครับผมชอบนี้มากเลย
วิธีการที่ถูกต้องในการวางของเสื้อผ้าผู้หญิงและผู้ชายเขาไม่ให้รวมกัน
นะครับ
ของเธอรวมกันถูกไหม
อืม
พอรวมกันปั๊บไม่ให้เกียรติกัน
เราต้องสู้กับมันกันเลย
มันจะทำให้คนสองคนทะเลาะกันได้ง่าย เมื่อผู้หญิงไปหยิบเสื้อผ้าและเห็นเสื้อผ้าผู้ชายที่ไม่ใช่ของตัวเอง
เกมมาสบายเบล เอามา เขาที่เมืองใหญ่นะครับ
มันมีมันมีมันมี
ขอสักมันอืมอืมอืม
ถูกต้องครับทุกอย่าง
เออ ใครไม่ชอบคำหยาบปิดได้นะครับไม่ว่ากัน อีสัตว์มึง มามา ตายแน่มึง ฟาด จะหลอยหลังเหรอ จะหลอยหลัง โอ้ตีไม่โดนหรอกบ้า ไอ้ตัวตอก ไอ้เกี้ย ไอ้เตี้ย ไอ้เป็ด ไอ้ผีเป็ด หนีดิ หนี หนีไปดิ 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 หนี เออ ไอ้เหี้ย ไว้ ไอ้กากตายกัน ดูมันทันหรือเปล่ารู้ปะ นี่เป็นไง นี่ผมชอบมาก เรามาก็ชอบนี้ เรามาชอบนี้ โอ้จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้ปั้นไม่มีอะไรมาก เตือนทีอย่าลืมล็อกหน้าจอ